สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์โค้งสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์
อาจจะปล่อยโค้งสุดท้ายแล้ว
โอ้โค้งสุดท้ายค่ะค่ะอาจารย์
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
อาจารย์จะให้ เลขวิ่งกับวิ่งตัวประกบไปเนาะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะจับคู่ให้ จับคู่ให้ไปเลยให้เอา ครบสูตรไปเลย จะได้ แต่จะวงกลมให้เนาะ
ค่ะค่ะอาจารย์
เลขที่จะติดบนก็มี6 7 8 9นั่นแหละ6 7 8 9
หกเจ็ด หกเจ็ดแปด เก้า
นั่นแหละมี2กับ3เป็นตัวประกบ เผื่อ FC จะได้ประกบเอง2 กับ 3ประกบ
ตัวประกบ สองกับสาม
นั่น
ประกบ ค่ะ
แต่อาจารย์จะประกบให้แค่ สองชุดพอเนาะเอา27กับ37พอ
สองเจ็ดสามเจ็ด
แค่นี้เนี่ยนอกนั้นก็ให้ FC ประกบเองเนาะ
ค่ะ
ให้ไปแล้ว ให้ประกบเอาแต่อาจารย์ตามประกบมันแค่นี้เนี่ย27กับ37
สองเจ็ด อ๋ออาจารย์ชอบเจ็ดเนาะ
ชอบ7เนี่ยเดี๋ยวแต่มีสิทธิ์มาหมดแล้วแหละ4ตัวนั่นนะ6 7 8 9เนี่ยแต่ว่าอาจารย์ชอบ 7
อาจารย์เลขหลัก อาจารย์คะเลขหลักที่เขาเคยมาคราวที่แล้วเขาให้สองงวดนี้เขาให้หก
ให้6เลย
ค่ะ
แต่6ของอาจารย์6นี่มันเด่นไหมเด่นเหมือนกันแต่ที่นี่ว่ามัน อยู่กลุ่มเดียวกับ2 3 4 5 6นะมันอยู่กลุ่มเดียวกันไง
อื
แต่7 8 9มันอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
ม อ๋อ
แต่ควรจะไม่มาด้วยกัน6อะ6เพราะว่า2กับ3มาแล้ว6ก็จะไม่มา
อ๋อค่ะ
อาจารย์คิดว่านะหรือว่า FC ชอบก็เอาประกบเลยประกบได้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะแล้ว
เนาะเป็นตัวเป็น
ค่ะแล้วแต่ FC จะเลือกเนาะอาจารย์เนาะ
แนวทาง ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะมี2 3 4 5 6เนี่ย
ค่ะ
กลุ่มเดียวกัน แล้ว7 8 9นี่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
อืมค่ะค่ะอาจารย์
ถูก อันนี้ก็เอา2กับ3ไปใส่นะ ใส่เอา
ค่ะ
แต่อาจารย์ก็เจ็ดก็ประกบมาสองชุดนะ27กับ37
ค่ะ
ต่อไปก็เป็น3ตัว3ตัว
ค่ะอาจารย์
สามตัว927
927
937
937
มีแค่นี้แหละอาจารย์คิดว่านะ
ค่ะค่ะอาจารย์
หลักร้อยอาจารย์งวดนี้มันมี7 8 9นะแต่อาจารย์เอา9มี7 8 9หลักร้อย
อ๋อค่ะ หลักร้อย 7 8 9
เขียนลงไปก็ได้ 7 8 9เผื่อ FC จะเลือก
ค่ะ
4ดับ4บนนะดับ4
ดับสี่บน
นะมีแค่นี้ข้อมูลบนมีแค่นี้เอาเยอะเดี๋ยว FC สับสน
ค่ะ
เนาะเอาแค่นี้แหละเอาเนื้อไปถ้าหากไม่ชอบ7ก็เอา2กับ3ไปใส่6ใส่8ใส่9เองเนาะแต่อาจารย์ชอบ7ก็ประกบให้แค่2ชุดแค่นี้แหละ
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
ต่อไปก็เป็นข้อมูลล่างที่ไหนล่าง
ข้อมูลล่าง
เลขติดล่างก็0 1 2แล้วมาอยู่แล้วล่ะเลขติดล่าง
012
แต่อาจารย์ไปคิดเลขคู่ขี้นะหลักหน่วยล่างจะเป็นคู่อ่ะ ถ้าเลขคู่ก็มี0กับ2อ่ะนะ1คงไม่มี
หลักหน่วยใช่ไหมคะอาจารย์
ขีดเส้น 0กับ2ไว้
อืม
เพราะ หน่วยเลขหน่วยล่างจะเป็น0กับ2
หน่วย หน่วยล่างนี่เป็นคู่เนาะ
คู่0กับ2เนี่ยเพราะว่า 1เป็นขี้นะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละอาจารย์ก็ ขีดเส้นใต้0กับ2ไว้
ค่ะ
ต่อไปก็อาจารย์จะจับคู่ให้นะ
ค่ะ
70 72
70 72
90 92
90 92
เนี่ยวงกลม72กับ92ไว้
วงกลม72 92
ไม่ต้อง กลับเพราะว่า หลักหน่วยล่างเป็นคู่เนาะก็0กับ2มาลงตัวพอดี
ค่ะ
แต่อาจารย์ชอบ2มันเป็นคู่0นี้มัน
อืม
อาจารย์ตามสูตรแล้วมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่6 7 8 9 0นี่อยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้ว1 2 3นี่อยู่กลุ่มหนึ่งอย่างนี้มันจะไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
อาจารย์ และสูตร6กับ8เป็นตัวดับ6กับ8เป็นตัวดับ
6กับ8นี่ดับล่างเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องครับดับล่าง
ดับล่าง
6 8งวดที่แล้วก็เอาอยู่เนาะ3 กับ 7วันนี้ถ้า
ค่ะค่ะ
FC หากโดนตัวเด่น FC ก็จับใส่ได้แต่ว่านี่เป็นแนวทางเฉยๆแต่งวดที่ผ่านมาก็ไม่เคยออกกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ได้6 กับ 8นั่นแหละก็ตัด6 กับ 8ก็เหลือ7 กับ 9อ่ะ7 กับ 9ตัวเด่นที่จะประกบกับ0 กับ 2นะก็อาจารย์ก็เลย จับ70 72 90 92 เน้น72
อื
กับ 92นะ
ม ค่ะ
72นั่นแหละมีแค่นี้แหละข้อมูลล่างเขามีแค่นี้แหละอาจารย์ก็เลย ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแหละ72 กับ 92ไม่ต้องกลับนะ
เจ็ด โอ
ไม่ต้องกลับเล้ย หรือจะกลับก็ได้
72 กับ92
แต่ เลขคู่ขี้ล่างมันเป็นหลักเป็นเลขคู่นะเลขหน่วยล่างเป็นเลขคู่ ก็ตรงกับ0 กับ 2พอดี
อืมค่ะอาจารย์ ค่ะขออนุญาตทบทวนตัวเลขของอาจารย์นะคะอาจารย์มีอะไรอีกไหม
ครับ ครับ ไม่มีแล้วครับมีข้อมูลแค่นี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ข้อมูลโค้งสุดท้ายของอาจารย์ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 นะคะ อาจารย์ให้เลขหลักมาคือ 6 7 8 9 เน้นที่ 7 นะคะอาจารย์
ครับครับ
ตัวประกบ 2 กับ 3
ถูกต้องครับ
ตัวประกบ 2 กับ 3 จับคู่อาจารย์จับคู่ให้ 2 เม็ดคือ 2 7 3 7 ถ้าชอบตัวอื่นก็ FC จับเองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะทีนี้เลข3ตัวอาจารย์เอา 9 หลักร้อยมี 7 8 9 อาจารย์เอา 9 คือ 927 กับ 937 บนนี้ดับ
ครับ
4 โอเคบนดับ 4นะคะอาจารย์
ถูกต้อง
อันนี้คือข้อมูลบนอย่างเดียว นะคะส่วนข้อมูลล่าง
ถูกต้องครับ
ข้อมูลล่างอาจารย์ให้มาที่012อาจารย์เน้นที่0กับ2
ครับ
หน่วยล่างอาจารย์บอกว่าเป็นคู่คู่ก็คือ0กับ2นะอาจารย์เนาะ
ครับครับลงตัวพอดีอ่ะสุด
จับคู่ค่ะอาจารย์จับคู่ให้คือ70 72 90 92อาจารย์เน้นสุดๆคือ70กับ72กับ92ดับล่าง
ครับถูกต้องครับ
ค่ะดับล่างคือ6กับ8
ครับถูกครับถูกครับถูก6
ค่ะ
กับ 8
ค่ะ ค่ะ
แต่5นี่ก็50-50นะ5เนี่ยอาจารย์คิดว่าไม่มา5นะแต่มัน50-50 FC ชอบไป
อ๋อ
จัดไปเพราะมันเป็นเลขคู่อยู่มันงวดที่แล้วบอกเบิ้ล55เนาะอาจจะอยู่ก็ได้หรือ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็น50-50อ่ะ
อืม
50 50 50บางคนก็บอกแต่อาจารย์ไม่ชอบอาจารย์ชอบ7
ค่ะ
กับ 9เนาะ
ค่ะอาจารย์มีอะไรจะฝากถึง FC ไหมคะ
นะก็มีแค่นี้แหละทั้งบนทั้งล่างคัดแล้วคัดอีกหลายสูตรกว่าจะมาลงตัวเนี่ยนะ ก็ขออวยพรให้ FC โชคดีกันครับ ข้างล่างนี่ไม่ต้องกลับเลยครับ ข้างล่างนี่นะ
ข้างล่าง
เพราะว่าเลขคู่คีบงวดนี้ล่างจะเป็นหลักหน่วยจะเป็นเลขคู่ ก็ลง0กับ2พอดี
ค่ะ
FC มีตัวอื่นมาประกบก็ประกบเลย0กับ2 อ๋อ
อื ม ค่ะค่ะอาจารย์
ขออวยพรให้โชคดีกันครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์คะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ